จากนั้นก็สวมคาลิปเปอร์เข้าไปในปั๊มเบรกนะครับเพื่อนๆนี่มันก็จะลื่น ส่วนเกินที่จระบีมันเล็ดลอดออกมานะครับก็ทำการ ต้วยออกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม BOBBY Modify ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยน ผ้าเบรกของ ฮอนด้าเวฟ 110i กันนะครับหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นดิสเบรกหน้านะครับก็อาจจะใช้วิธีการที่คล้ายคลึงกันนะครับเพื่อนๆก็ ไม่รอช้าก็ไปรับชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้ทำการถอดน็อตยึดผ้าเบรกนะครับเป็นน็อตเบอร์8นะครับสำหรับรุ่นนี้ คลายออกก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ คลายออกแล้วก็เป็นน็อตเบอร์12นะครับ2ตัวที่ยึดขาคาลิปเปอร์กับโช้คนะครับ สำหรับใครที่ทำเป็นแล้วนะครับก็อาจจะว่าง่ายนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำนะครับหรือไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับก็ อาจจะว่ายากนะครับก็ในคลิปนี้ก็จะมาอธิบายการเปลี่ยนผ้าเบรกแบบละเอียดนะครับ แล้วก็ขัน น็อตเบอร์8ออกเลยนะครับเป็นน็อตยึดผ้าเบรก พอขันออกแล้วก็ทำการ หมุนแล้วก็ดึงออกเลยนะครับเพื่อนๆกดผ้าเบรกนะครับเข้าไปนิดนึงนะครับนี่ แล้วก็ดึงโยกซ้ายโยกขวา นี่ จากนั้นก็ทำการเอาผ้าเบรกออกนะครับ อันนี้ถือว่าหมดแล้วนะครับบางแล้ว แผ่นนี้ถึงเหล็กแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าฝืนใช้ต่อไปอาจทำให้จานเบรกนะครับเป็นรอยได้นะครับหรือว่าสึกหรอได้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ถอดขาคาลิปเปอร์ออกมาเพื่อทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่จระบีใหม่เข้าไปนะครับเพื่อนๆ ส่วน กระบอกลูกสูบนะครับ ถ้ามีเครื่องมือพิเศษนะครับก็ สามารถใช้ดันนะครับแล้วก็ขยับลูกสูบเข้าไปได้เลยแต่ว่าถ้าใครไม่มีนะครับให้ใช้คีมล็อกหรือว่า C-clamp นะครับก็หาอะไรมาลอง ตรง ปั๊มนะครับ เพราะว่าตรงนี้คีมล็อกมันจะไปโดนนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็ทำการหนีบเข้าไปเลยนะครับหนีบเบาๆนะครับเพื่อนๆถ้ามันไม่ขยับก็อย่าฝืนนะครับ นี้เราหนีบเบาๆแล้วลูกสูบมันขยับนะครับ จากนั้นก็หนีบอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่ หนีบเบาๆนี่ครับสังเกตว่าลูกสูบของปั๊มเบรกนะครับขยับเข้าไปแล้วนะครับ เราหนีบเข้าไปเพื่อให้ใส่ผ้าเบรกได้ง่ายนะครับเพื่อนๆ อันนี้มีสปริง ดันผ้าเบรกนะครับอย่าให้หลุดหายนะครับเดี๋ยวเวลาเบรก ตัวเบรกจะมีเสียงดังกึกๆนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วย ให้ดูน้ำมันเบรกข้างบนด้วยนะครับเพื่อนๆ เผื่อว่ามันล้นนะครับเดี๋ยวอาจจะทำให้โดนชุดสีได้ อันนี้เข้าไปจนสุดเลยเพื่อนๆ สุดแล้วนะครับเราก็ทำการ ล้างทำความสะอาดนะครับบริเวณ แกนของคาลิปเปอร์นะครับทั้งแกนตัวนี้แล้วก็ แกนข้างในนี้นะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ทำการใส่จาระบีนะครับเพื่อนๆ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการใส่จาระบีนะครับ ใส่จาระบีที่ เสาของคาลิปเปอร์นะครับ แล้วก็ใส่ตรง เบ้าของ ปั๊มเบรกนะครับ จากนั้นก็สวมคาลิปเปอร์เข้าไปในปั๊มเบรกนะครับเพื่อนๆนี่มันก็จะลื่น ส่วนเกินที่จาระบีมันเล็ดลอดออกมานะครับก็ทำการ ต้วยออกนะครับ นี่ต้วยออกให้หมดเลยนะครับ นี่มันก็จะลื่นนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ ถ้าตัวนี้ฝืดนะครับ ถ้าคาลิปเปอร์ปั๊มเบรกฝืดนะครับอาจจะทำให้เบรกติดนะครับ นี่ ก็สปริงดันผ้าเบรกนะครับอย่าลืม ใส่เข้าไปจากนั้นก็ใส่ผ้าเบรกเข้าไป ให้เพื่อนๆใส่ตัวที่มีเดือยตัวนี้นะครับเข้าไปก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่หันผ้าเบรกออกมาอย่างนี้ แล้วก็สวมเข้าไปอย่างนี้ จากนั้นก็สอดน็อตเสานะครับที่ร้อยกับผ้าเบรกเบอร์8สอดเข้าไป สอดไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆให้ใส่ผ้าเบรกอีกตัวหนึ่งเข้าไปก่อนค่อยสอดเข้าไปสุดเลย จากนั้นก็สอดเข้าไปสุดเลยเพื่อนๆ จากนั้นก็ขันน็อต เข้าประคองไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเวลาประกอบเข้าไปนะครับ อย่าลืมขันแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับมันจะมีช่องว่างนะครับ ประมาณนึงนะครับของผ้าเบรกเพียงพอที่จะสวมเข้าไปกับจานดิสได้นะครับ ถ้าเราไม่ดันกระบอกลูกสูบแล้วเรามางัดผ้าเบรกตอนประกอบนะครับ อาจจะทำให้ผ้าเบรก ได้รับความเสียหายได้นะครับอันนั้นเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็ทำการสวมเข้าไปเลยนะครับ เพื่อนๆนี่พอดีเลย แล้วก็ขันน็อตเบอร์ 12นะครับ จากนั้นก็ขันน็อตเบอร์ 8นะครับ เพื่อนๆขันให้แน่น แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไล่เบรกบนนะครับ นี่เดี๋ยวเบรกจะหายนะครับ ลูกค้าไปใช้งานแล้วตกใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ